เห็นไปแล้วพอ
ไม่สั่ง ไม่สั่งเลย
ครับตอนนี้ เรารับแจ้งว่ามีหัวตก บ่อนะครับ กำลังไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ฮะ มีน้ำอยู่อ่ะด้วยนี่ เอา เราลืมหมดมือ สร้างอย่างที่มาอยู่ในอยู่เลิกแท้
โอ้ยมันก็หกนั่นพ่อ
ไปลงไป
เฮาเฮาไปเบิ่งมาแล้ว
อืม
ลงไปอุ้มมันนะ
ครับ เดี๋ยว เลิกเติบเป็น อย่าไง แห้งคนไม่ออกขึ้นได้เนาะ
แล้วตะเกาตัวนี้มันมันคุ้มแม่นบ่
เออคุ้ม หนาคุ้มด้วยนี่หกหกอันนี่หยัง
เขามีแนวลงมัน
บ่มีแล้วต้องใส่บันได
ต้องเป็นบันไดเป็นไม้
อยู่บันไดไฟฟ้าตัวนี้
เขามีบันไดลงเขาต้องไปล็อกตัวงัวก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นได
บันไดไซส์ล่ะจ้ะที่นี่
บันไดใหม่ยาวของไฟฟ้าเด้ บ่พ่อยืมพ่อใดบ่มีได้
มัน บ่ได้
ตำรวจมีเบอร์ไฟฟ้าบ่ยืมบันไดเขา แต่ขี่รถไปเอาเลยก็ได้หรอวะ
เอาเพิ่นเพิ่นได้รถอิหยังล่ะบ่เอา เอา
ว่ารถแมคโครเสียเบี้ยว
มาแล้วบ่รถแมคโคร
อยู่ ที่วัดปูสุก
ไปบอกอยู่
พวกนี้นำหาแต่สิเช้า
แค่เยอะน้ำหมดเลย
น้ำลงเรียบร้อยเลย
โอ้มันต้องใส่เรื่องคนละ
สองสามชั่วโมงเนาะจะหาอยู่นี่
ใส่เคียนใส่
มาจากไหนละ ใครอยู่บ่แม่นคน
คือบ่ได้ง่ายหนักเลย
อะไรล่ะอดเอาให้หวังอยากเล่น
อืม
ไป ไป ลงไปลูก ดึงครับเออมามาดิดึงไปดึงเลยครับดึงเลย ดึงไปเลย
ตามเขียว
ไปครับเอาไปครับ
เรื่องมืออื่นในเวลารถขึ้นมาไม่ได้ปลดเขียวได้
เกี่ยวไปนะ
เอาขึ้นมา
ขึ้นไปเลยครับ เอาขึ้นเลยแยกเลย แยกนะนี่ว่าแยกสีน้ำมือทางนี้แยกสีน้ำมือทางนี้
เดี๋ยวเอารถขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นเลยครับ แล้วพ่อขึ้นเลย
ขึ้นก่อน
พ่อหนีพ่อคุณเลย
เอาโมมาใส่ข้างล่างบ่
พ่อกับพ่อขึ้นเลย
ข้างไหน
พ่อขานี้ไม่ทั้งขาหน้าขาทั้งขาหลังผมขึ้นเลยครับ
จอดไปจอดไป
ไปหลัง
ครับครับ
ตอนเจ้าอันนึงไว้ทางหน้านึงไว้ทางหลัง
เออจังที่จังที่จังจับผู้ละทางที่จังที่ออก
แยก
มาเป็นเที่ยงเลย
ไปครับพ่อโจ เอามาเนี่ยเอาข้องข้องที่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกแยก
แยกออกมา
ก็ต้องจับไปจับไปเนี่ย
ไปทั้งคน
แย่ไหม
ยืนเบิ่ง
ว่าผมว่าอย่างมันวิทย์
จับทั้งสองเสียนเลยจับทั้งสองเสียนเลยสิรุด
มันไปยุ่งใส่มัดเชิงนี่มันยกขึ้นมามันบ่วิทย์ต่างผมว่า
แม่น
สิบ่วิทย์ต่างบ่
ก็แม่โคก่อน
เดี๋ยว
เออมันบ่วิดแล้ว มันมันต้องมัดอยู่ทั้งใต้พุ่นจังแม่น
เอาแยกกันแยกแยกกันก่อนจังจังไอ้แยกมาทั้งนี้จังจังจัง แยกใกล้ตัวกัน
เออพักมาหากัน
เปลี่ยนบ่
เออ
ถือว่าที่ที่ไปทางหน้าคู่นะที่ไปทางหน้าคู่นี่มาทางหลัง เขาของกันน้องใกล้
เขาลองแต่ว่าอย่างที่ เออ
ว่าต้องลงไปผูกอยู่จะไปมัด
ลงลงไป
เกี่ยวกันอยู่ลงไปอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวนะผูกผูกยังไงวันจังดี
ต้นไม่ได้แล้ว
เออว่าเป็นหยังทบกันเลยทบกันเลย ทบกันเลยเกี่ยวเขาจังซี่เลยนี่เกี่ยวเขามัดเส้นคนละแขวเออมัดเส้นคนละแขวเวลารถขึ้นมาขึ้นกับงัวขึ้นมาได้มันดิ้น
ผูกเกี่ยวกัน
ดิ้นกับปล่อย
บาดจะไม่จะไม่อีกจ้อนต้องจะไปจ้อนอีกขั้นนึงนะอีกผูกกันไม่อีกนึง บาดจะไปจ้อนรอบจังสี่รอบนึง
ตัวน่ะลงไปไปตัวคล้องลงไป
ลงไป
เออตัวลงไป
ต้นนี้
ไปลงไป บอกจะมูหลายลงไป
โอ้ยตลอดเลย
เหยียบนี่เหยียบนั่น
เดี๋ยวผูกเลยก็ไม่สิรุด
ลงไปเบิ่งกันทีเขายังบอกเขาว่าไว้
ลงไปบนก็ได้ นั่นคือคิดว่า ไป ลงไปตัวเหยียบจับเอาคนละ
มันแลน
มันนี่เสีย
สั่ง
รับไปให้ไปลงไป ขึ้นเมื่อกี้นั่น
สั่งลองมึง เกิดมาซะเนี่ยนี่ลองมึงกันนะ
เอ๊ะกูลงสั่งเอาว่าขึ้นแล้วไม่ได้บอกเลยเนี่ย
ว่านี่ไหมกูลูกกูหลาน
อันนั้นกูจะเขียนประวัติให้ดอกไป ครับมา
ไม่ตั้มอยู่
เออ ลงไป
ไหนยังไง
ลงไป ไปอีก อีกอีก
สูงนี่เนาะ
เฮ้ย
ขางัวพอเพียงคนนี้เนาะ
เอาพอแล้วทำแล้วพอแล้ว
ลองไม่เลย
ขางัวจะพิษบ่ดิครับเรามาทุก
เอามัดมัดมัดมึงจะบอกมัดมัดทั้งหมดมัดทั้งหมดเส้นนี่เออ มัดแถวกลางแถวใดก็ได้คอดคอด
กลางขึ้น
เออ บอกจะมูเถอะมึงลงมา
ลบไป
นี่แม่สร้าง
พอเลยพอเลย
สอดเขาข้างหลังนี่แม่นี่แม่สอดเขาพ่อมันนี่แม่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับเวลาเวลางัวอันนั้นมันสิปลดแขวบ่ได้เวลางัวขึ้นมาได้มันสิดิ้นไง
ดิ้นนี่ดิ
เออปลดที่ผูกที่แขวเลย ผูกที่แขวตัวลิ้นสุดทั้งคนเออ
คันเพิ่นเริ่มยกนี่ออกเด้อผู้ใดก็ได้ประทามันประทามันไส้
คนไข้ดอกคน จับคนอยู่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เหี้ยยาว
หัวเล็ก
อย่าตื่น
คนหลายๆซอยกันด้วย นี่อยู่ เห็นขึ้นที่กันมั่วไปใส่ดอกหวานเมียแล้ว
แต่ว่าขึ้นมามัน
ขอให้แขวทั้งสี่มึง
แต่มันตื่นคน
เออ
มันใช่เหรอดิงัว
เออนั่นละ อ๋อ
แรงกันนี่จะมาหันหมด
เออกันไว้โลดลุง
บ่หลุดดอก
โอ้ยจะหลัง
ไปเฮานี่มันจะพับแขนเขาเนาะ
บาดหามันบ่ฟังความ
ตัวจะเฮ็ดจังซั่นงัวมันดิ้นบ่ได้สิพารถแล่นปล่อยเลย
โอ้ยยันว่าพาปากไม่โคแรง
เออปล่อย
โอ้ยแท้ยันพาแม่โคแรงกับบอกไม่เนาะ
เขาก็จะยะ
บาดหามันรู้อีกปล่อยว่าสิ่งนี้เนาะไม่เบาจังที
มันขึ้นได้แล้วมันก็จังซี่เนาะ
เจ้าของรถกัน
บาดได้แท้ยันพามาแรงนี้บ่ว่าเนาะ
ย่านข้างหน้าหัวไหลลงไป
เบิดแห้งแห้งแล้ว
เออ
ผูกให้เกิงกันนะลุงทั้งหน้ากับทั้งหลังอ่ะมันเกิงกันเด้อ
ยกล้อ
เสียผูเข้ามานำ
จังบ่หลุดมันเกิงกันให้ดอกผู้ผูกกระสร้างอยู่
สร้างเลยเนาะ
ตัวจะขอจังซั่นไว้เวลาปวดแขวมันปวดยาเออ
เราไม่ได้แต่
เวลาลูกงัวขึ้นแล้วเขาสิพับแล้วเขาสิปวด
คนกับมั่วขึ้นพร้อมกันตอนนี้
เสียกับสร้างมัน
ขึ้นพร้อมกันแล้วตั้งที่ขึ้นได้กาว่ามาฮอดนั่นก็เต้นยัดขึ้นมัน
เอาลงนิดหน่อย
ตอนนี้เราใจจดใจจ่อ
ได้ไหม
นิดนึงมาท่าน
เดี๋ยว
ลงนิดนึง
บอกบอกกันบ่มีบอกกันเลยกันมันรู้ออกจากปากเขาบ่นี่
บ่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 ต้องบ่ต้องปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยถิ่มใช้ได้กูกี้ส่วนนึงก็ถิ่มใช้ได้กูกี้
แต่มันยันเมื่อพาเป็นเม็ดโคแรงหนีเนาะ
ลงใช้ได้กูกี้นั่น
ฮะ
ถิ่มส่วนนึงลงใช้ได้กูกี้เลยเวลาเนี่ยเขาจะได้งับมือลงเลยเห็นงัวแลนเลยเขามันแลนงัวขึ้นจากสางมันแลนหมดดิ
เออ
ขึ้นมาเหมือนกัน
โอ้
เอาบินกันดิ
เมาอยู่ในบ้านถึงไม่อ่ะบ่หามันพาปากไม่โคแรงหรือว่าเหนียว
โอ้ย
ว่าอยากจะถ่ายมันขึ้นมาสินะ
เอา
เอาบ่บ่มือขึ้นเหรอ
ขึ้นมา
นั่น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 มันจะมันจะขอแต่เอวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 กันมันต้องดึงไว้ทางหน้าพี่หมดพี่เขาแต่มันก็ไหลอยู่
คือว่าดึงไปทางหน้าสั่น
แต่ว่าที่มานี่เราบ่ใช่ว่าใจเขียวใจเขียว
เพราะว่ากันเฮาเอาไปผูกส่วนเดียวกันมันก็สิ
เออมันก็ตูดไปทางหลังหน่อย
เห็นไหม
เห็นครับเดี๋ยวใจเย็น
ขวาหันตูดไปก็ครับให้มันติดล้อติดอันขาหน้าพุ่น
ซิกซิกซิกเออซิกก้อนลูกเออ
มันติดขาหน้าพุ่นมันไปเสียเรื่องว่ามันอยู่แล้ว
แล่นเลยแล่นสร้าง
มันดีเจ้าของหัวเดียว
ที่มาส่ง
ถ้าป่านนี้หาเห็นอยู่เห็นว่า
หาบ่เห็นก็คืออื่นแล้วงั้นแต่ข่อยสิไปหาทางใหม่เถอะนี่
แต่มันคนยังยันมันไม่โค้ยันนี้คนพูดไว้อีกบ่บ่ปาก
โอ้ยมันบ่ไปหรอกมันจะพาแม่โคไปใส่ได้เย็น
เดี๋ยวมันโอ้โหกันยังยันข้าปากไม่โค้
เอาลองมันกันเลย
เอาลองมันกัน
ไปนะ
ค่อยๆยก
จับแขนเข้ามาเออยกขึ้นตรงเลยตรงเลย ตรง
โอเค
บ่บ่ขึ้นบ่ขึ้นท้องบ่บ่ไหลขึ้นเขาเดี๋ยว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  เดี๋ยวไหลขึ้นเขา
ไหลขึ้นข้างหลังคือเก่า
ต้อง
เอาเชือกไปผูกคอ
เข้า
เชือกเชือกไว้มีเชือกมา
เอาลงเลยลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวก่อนก่อน
เอาเอาเพื่อนเนี่ย
ลงลง
เอาเสือกไป
เอามาลงอีกนะ ลงไปลงไป มันกับมือเนาะหนังงัวเนาะ
บ่ผูกเขาเขาค้นเขาดึงดึงคอมันขึ้นมาน้ำ
ลงอีกนะเอาลงอีกนะ
เอาเอาเชือกไปเชือกไปผูก เชือกไปผูกคองัวนั่น
แก้ว
เขาจะใส่คอใส่อย่างนี้
สองทบ
เออ
นี่มันก็บ่อยู่ดอกซ้ำเสียกน้อย
ทบเดียวกับพ่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสูบ
เอาเสียกทบเสียก
เขา คอมัน
มาสนิทกันเลย
เออผูกผูกไปเลย
พอดป่ะเลย
ดึงคอให้มันมันเหนียงขึ้นไหม
ทบไหมทบสองเลยเสียกัน
ทบสองผูกได้ท้ายจะตีมดึงท้ายจะตีไปบ่อยมันท้ายจะตี
เออเออ
ผูกได้คอเขาเกี่ยวได้ท้าย
ทบสองเดี๋ยวนะอีกเส้น เอามาอีกไป
บ่ผูกเช็คคอเช็คเขามันดึงให้คนดึงคอมันเหนียงขึ้น
อ่า
ดึงขึ้น
เรียนเด้อมาแดง
ดึงตึง
คืนนี่ละ
ไปดึงดึงดึงเสียกคอน้ำ
มัน
เสียกขึ้นดึงขึ้นเลยยกขึ้นเลย
อยู่แล้วเสียกัน
ขึ้นเลย
งัวอยู่แล้ว
ขึ้นไปเลยดึงขึ้นเลย
เสียกเข้ามันต่ำมันเข่ง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว
ขึ้นไปเลย
มือเลยเร็ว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 
เร็วเลยเร็วเลย
เร็วเลย
เร็วเลยเร็วเลย
ออกเขาออกเกียงออกเลยเกียงออก
เร็วเลยเร็วเลย
เร็วเลยเร็วเร็วเร็ว
เร็วเลย
เร็วเลย
ไปทำเลย
เรียกออกไปเลยเรียกออกไปเลย
ออกเลยโอเค
ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนิ่งรถ
โตอีกซะละ
แก้เสียงแก้เสียง
อาจารย์ไหม ตอนนี้สำเร็จแล้วนะ
ให้มันนิ่งรถ
ยังไปอีกก็ได้
ให้มันเรียนรถ
ดึงออกจากทางก็ได้
ใช่ละเจ้าก้อน พอพอ
วันนี้ตกใจครับ
ก็ได้แล้วเพราะมันดิ้นอ่ะ
เสื้อพวกอีก
โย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 เราใจเย็นนะ
ปล่อยมันกระยูดอกนะ
ปลดเสียกแต่ว่าจะมาเย็นเป็นเพราะนั่นปลดเสียกเขา
มันก็กล้าแน่นี่มันเมื่อยกับจีตายนะปลดกันเชือกรถเลยนะ ดึงตบ
แก้เสียกนะแก้เสียกเท่งนะ
ตบหัวได้ไหมดึงตบบาดเดียวนะครับ
ลึกประมาณ ห้าหกเมตรนะ บ่อบ่อบ่อเก่านะมีการใช้งาน น้ำลึกก็ประมาณห้าสิบเซนได้ ไปไปไปยัง
ปล่อยมันจะก่อนนะ อย่าว่าไปเจ้าเลย
อืม
มันไปเกี่ยวว่าหาเจ้าได้นั่น
ให้มันซ่ออันนี้ก่อนซ่อโต๊ะแกก่อน เย้ครับ นะครับเจ้าของแมคโครเขาที่มาช่วยครับเสียเบี้ยวสามชัยครับผม ช่วยได้รายงานนะ ก็
หมุนครับไหลนะ
ตัวนี้ยังอยู่ในระหว่างตกใจนะ สำหรับคลิปนี้ครับ
เห็นหัวจะ ไม่เห็นหัวจะเตะหลานเลยยันแหม
เมื่อเขาไปเจ็บหรอบอก
เออเห็นอะไรเห็นอะไร
ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ